จึงโทรฟ้องตำรวจซะเลย สาวชาวอังกฤษ
And I got that I feel the same. I'm right here, baby, see. And I got that I
สาวหิว
是你让我看见干枯沙漠开出花一朵。
是你让
สาวหิวจัดโทรฟ้องตำรวจเพราะร้านแมคโดนัลด์ปิด เมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมาได้เกิดเรื่องราวสุดป่วนขึ้น เมื่อมีซึ่งทางร้านมี
หืม เฮ้ย มาตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่บอก ชานเมส
ใน วาซา
เอฟแม่ขอห้าคน
ว่าไงจ๊ะน้องสาว
คุณมาผิดทาง
ใช่นี่หว่า
ถ้าไม่อยากเจ็บตัว อย่าขัดขืนนะจ๊ะ เออ โอ๊ย มันจะอะไรกันนะ
ขอถามทางหน่อยครับ ผมชอบคุณเป็นแฟนกันนะ
ฉันไม่มีวันชอบคุณหรอก
ทำไมล่ะครับ
ฉันไม่ชอบขอทานนะ
ผมชอบคุณ ผมมีงานทำแล้วนะ
ฉันไม่ชอบคนที่ไม่มีการศึกษาหรอก
In my heart I have love. In my love I always have you.
ตอนนี้ฉันไม่ได้ชอบคน มีการศึกษาแล้วนะ ฉันชอบคนรวยๆมากกว่า
ผมชอบคุณ ตอนนี้ผมมีเงินมากพอแล้วนะ ของทั้งหมดเนี่ยผมให้คุณได้หมดเลย คุณจะเอาอะไรอีกบอกผมได้เลยนะ
แต่ตอนนี้ฉันไม่ได้ชอบคนรวยแล้วนะสิ ฉันชอบคนหล่อๆ หน้าตาดีๆ มากกว่านะ
Three, three, mafia.
สั้นแมนด้วยนะครับ ใจให้แก่กันนะครับ และอย่าลืมกดบวกเพื่อติดตามว่าสั้นแมนด้วยนะครับ
เฮ้วะซา เรามาแลกไลน์กัน แต่ถ้าเขามายุ่งกับเธออีกเธอติดต่อเราได้เลย เฮ้ วะซา
กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันนะครับและ สวัสดีครับทุกคน ผมโปโตนะครับ ถ้าอยากดูคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันนะครับ และอย่าลืมกดบวกเพื่อติดตามว่าสั้นแมนด้วยนะครับ
เฮ้ วะซา ผมวะซาแมนครับ ช่วงเนี้ย
一、二、三。
และสยาม
เก็บได้ของแล้ว เดี๋ยว ถ้าใครไม่ดูแล้วคือไม่ดูจะปิดสตรีมแล้วนะ
เข้ามา นะครับในบ้านนะครับทุกคนเป็นโซนพระนะครับสตูดิโอกันดีกว่าว่ามีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างขนมในอนาคตที่จะมาทำคลิปต่างๆ อยู่ที่ห้องนี้ทุกคนเยอะแยะมากมายนะครับเป็นความภูมิใจของติมากๆนะสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับและคลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษอีกแล้วนะครับนั่นก็คือคลิปรีวิวบ้านครับวันที่ 26 เมษายนนะครับปกติติจะเกิดวันอาทิตย์นะครับทุกคนก็เข้ามาอวยพรมาคอมเมนต์กันได้นะครับขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์แล้วก็คำอวยพรล่วงหน้าเลยครับมาครับมาดูกันดีกว่าครับว่าตอนนี้เนี่ยติได้สร้างบ้านเซอร์ไพรส์ให้กับพ่อกับแม่แล้วนะครับแล้วก็บรรพบุรุษนะเราก็ดูแลคงไว้เช่นเดิมมะม่วงต้นนี้นะครับปีที่แล้วดกมากปีนี้อาจจะลูกน้อยนิดหนึ่งข้างบ้านตินะครับทุกคนจะเป็นวิวครับทุกคน รอบบ้านนะครับก็จะมีความแบบว่าเป็นวิวแบบทุ่งนานะครับแล้วก็มีอันนี้ ต้นอ้อย
เปลี่ยนหลังนะครับ
นะครับด้วยความที่ติเนี่ยนับถือพญานาคนะครับทุกคนติก็เลยเลือกหลังคาเป็นสีเขียวมรกตแบบนี้นะนี่ทุกคนเรามาดูกันดีกว่าครับว่า1 ปีผ่านไปบ่อน้ำตกของเราเป็นยังไงบ้างเข้ามาในบ้านนะครับก็จะเจอสุนัขต้อนรับ <laughs> ชี้อ่ะตอนนี้ไปหาตากล้องแล้วตอนนี้นะครับมาดูกันนะครับว่า1 ปีผ่านไปตลอดเวลาเพราะว่านี่นะครับทุกคนอันนี้นะครับก็จะเป็นมุมเดิมเลยที่ติชอบมามากๆนะครับก็คือมาเล่นกับสุนัขแล้วก็ ไม่มาเล่นกับปลานะครับทุกคนนี่นะครับตอนนี้นะครับปลาตีเนี่ยก็โตแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเขาก็โตกันมากเลยนะครับแล้วก็เลี้ยงมาเป็นแบบปีกว่าแต่ตัวเขาเนี่ยอยู่กับตีมาอีก 7-8 ปีแล้วนะครับรวมเป็นก็9 ปีแล้วเนาะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นมุมที่ติมาไหว้พญานาคราชแล้วก็ต้นไม้ครับนี่นะครับก็จะเป็นต้นไม้หน้าบ้านนะครับที่คุณแม่ปลูกนะครับแล้วก็ติก็ไปช่วยเลือกซื้อด้วยนะครับก็บ้านเราชอบธรรมชาตินะครับถ้าหลายๆคนรู้เนาะเดี๋ยวเราไปดูรอบ หนึ่งนะครับได้ซื้อรถเก๋งนะครับด้านในนะครับเป็นห้องที่ต่อใหม่ทั้งหมดนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าหลายคนจะบอกมันดูกว้างยาวบ้าน ของติเนี่ยจะ กับสิ่งแรกเลยก็คือนี่ครับเราก็จะเห็นตู้ปลานะครับซึ่งบอกก่อนเลยว่าติเนี่ยชอบเลี้ยงปลานะครับตั้งแต่บ้านตอนที่ยังไม่ได้สร้างใหม่เนี่ยนะครับก็มีตู้ปลาเล็กๆนอนแล้วก็ตรงนี้นะครับเคยเป็นหิ้งพระทุกคนจำได้ไหมแต่ว่าตอนนี้นะครับติก็ได้แบบสั่งทำนะครับตู้ปลาที่ติอยากทำมาตั้งแต่เด็กเป็นความใฝ่ฝันเนาะว่าแบบอยากมีตู้ปลาใหญ่ๆตรงนี้นะครับแล้วก็แบบได้ตามฝันแล้วก็ได้เลี้ยงปลาทองตามที่ชอบนะครับทุกคนเวลาแขกมานะครับเราก็จะต้อนรับแขกให้นั่งอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้นะครับทุกคนอาจจะสงสัยอ้าวแล้วติแบบไม่ได้นับถือพระแล้วหรอแล้วแบบเฮ้ยที่เคยไหว้ตรงนี้หายไปไหนอ่ะนางเงือกยังอยู่นะครับทุกคนนี่เป็นไดอารี่น่ารักน่ารักนะครับที่คุณพ่อคุณแม่ที่แต่งงานแล้วก็เป็นลูกติตอนเด็กๆครับทุกคนอย่าซูมมากครับอาย <laughs> นี่น่ารักไหมครับขันตินะครับตัวเล็กๆเป็นจักรยานเอาไปได้ไหมไม่ได้ลงแน่นอนนี่ครับเจ้าตัวน้อยนะครับก็คือยืนกับคุณแม่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นไงดูติผอมเนาะครับห้องนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่แต่เราได้ทำให้แบบสูงขึ้นมาแล้วก็ปูกระเบื้องอะไรแล้วอ๋อคือสายไฟคือสายไม้นะครับทุกคนไม่ต้องตกใจว่าอะไรดำๆอันนี้นะครับจะเป็นห้องพระครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้ามาดูห้องพระกันเลยดีกว่าครับนี่นะครับทุกคนก็จะเป็นห้องพระนะครับที่ติเนี่ย พ่อนเรศวรนะครับพระพิฆเนศเนาะแล้วก็องค์เทพต่างๆนะครับที่แบบตีนับถืออยู่นะครับคือด้วยความ ตุ๊กตานางเงือกที่ตีบูชาด้วยนะครับแล้วคนบอกเฮ้ยบูชาตุ๊กตานางเงือก ตีอะไรครับบูชาตุ๊กตานางเงือกเขาทำให้ตีมีทุกวันนี้ครับเวลาตีไหว้พระทำบุญเสร็จก่อนนอนจากห้องพระนะครับทุกคนตีก็จะมาเห็นสิ่งนี้เป็นมุมนี้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นมุมที่แบบว่าคือสวยมากตีชอบมองเป็นเราอยู่ใต้ทะเลลึกๆอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มีนางเงือกมีฟองอากาศเนาะที่ชอบจากนั้นนะครับเราเข้ามาครับตรงนี้นะครับทุกคนจะจำได้ว่านี่คือสตูดิโอของเราแต่ก่อนมาถึงสตูดิโอก็จะมีสิ่งหนึ่งครับที่หลับอยู่ ไม่รู้เรื่องเลยหลับแบบอารมณ์ตื่นเร็วตื่นเร็วเกิดอะไรขึ้นเจ้าสุดซื่อหวัดดีฮะ หวัดดีงงหวัดดีแบบงงๆหวัดดีแบบงงๆเกิดอะไรขึ้นลูกเป็นลูกชายของพ่อติอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งรักมากรักแบบโอ้เทิดทูนตอนกลางคืนเปิดพัดลมให้ตอนหน้าหนาวมีผ้าแบบห่มให้ปูครับทุกคนในการจับเจ้าสุนัขซูชินะน้องชื่อซูชินะครับทุกคนเรามาดูสตูดิโอกันดีกว่าว่ามีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับทุกคน นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นสตูดิโอเดิมของเรานะครับที่ติใช้ทำคลิปให้ทุกคนสนุกสนุกดูในที่นี่ก็จะมีที่นอนนะครับซึ่งเป็นที่นอนที่ไม่ได้นอนที่นอนที่ไม่ได้นอนเพราะว่าติทำงานก็ไม่ค่อยได้นอนครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่มานอนเล่นนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยปลามองจากตรงนี้ได้นะครับเวลาตินั่งทำงานนะครับติก็จะนั่งดูปลาคิดงานอะไรสนุกสนุกให้ทุกคนดูเนี่ยติก็จะนั่งแล้วก็แบบเฮ้ยเหมือนคุยกับปลาแบบแกทำคลิปอะไรดีวันนี้ใช่ไหมเห็นไหมนั่งคุยกับติครับสวัสดีลูกมาแล้วมาแล้วถังทองนะชื่อถังทองครับถังทองมานี่แล้ว follow YouTube นะครับความภาคภูมิใจขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ1 ล้าน sub นะครับก็ยังอยู่กับเรานะครับเราไม่คิดหรอกว่ามันจะมีแบบวันนี้นะครับหรือว่าแบบจะไป2 ล้าน sub 3 ล้าน sub แต่อยากจะบอกว่าทุกคนคือมีพระคุณกับติตั้งแต่1 sub แรกเลยครับทุกคนทุก sub นะครับมีความหมายกับติมากๆขอบคุณมากๆที่กดให้กันนะแล้วก็อันนี้ติเอามาใช้ประโยชน์นะครับ เอามาเป็นกระจกหนึ่งแล้วก็เอามาติดเป็นคอนเทนต์คลิปต่างๆที่จะอยู่ในช่องขันตีนะครับก็จะมาแปะอยู่ในนี้เนาะแล้วก็นี่ที่ทุกคนเป็นความภูมิใจนะครับมากๆเลยก็คือตู้กุ้งจุ้จุ้งจุ้จุ้งก็คือแบบลูกนางออกเยอะมากตอนแรกเนี่ยก็จะเลี้ยงเล่นๆนะครับ1-2 ตัวสักพักก็แบบเริ่มใหญ่ขึ้นก็กลายออกลูกด้วยเห็นลูกน้องไหมโนดีวิ่งกันจุกจิกสีเหลืองสีแดงเต็มไปหมดอารมณ์มีบ้านกว้างมีที่ข้างนอกแต่วันๆอยู่แต่ในห้องครับจริงๆเพราะว่าต้องคิดคอนเทนต์ต้องตัดเก็บงานคลิปแล้วก็คิดทำคลิปแล้วก็ทำคลิปเนี่ยครับวนเวียนอยู่ในเนี้ยครับทุกคนแล้วก็ตอบคอมเมนต์เยอะมากซึ่งดีใจขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ และส่วนมุมนี้นะครับหลายคนอาจจะยังไม่ได้ดูคลิปในตอนเก่านะครับนี่ทุกคนก็จะเป็นที่ติดนั่งทำคลิปนะครับไฟนะครับ5ดวง
นี่เอ็งดูสิอีวันทองมันท้องด้วยโว้ยว่าลูกใครละป้า ขุนแผนหรือเปล่า
ดวงนะทุกคน3ล่าง2นะครับแล้วติก็จะนั่งมีกล้องตรงนี้ซึ่งกล้องใช้ถ่ายอยู่นะแล้วก็นี่ครับนั่งทานตรงนี้เลยครับแล้วก็ฉากเนี่ยเปลี่ยนสีได้ทุกคนช่วงนี้เป็น VS ก็จะแบบหลายสีนิดนึงไฟนี่เวลาใช้ก็สว่างมากนะครับนี่ติปิดอยู่เนาะนี่คือปิดขนาดปิดนะ หลังจากที่เรานะครับดูในสตูดิโออัปเดตกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็คืออีกหน่อยก็จะเป็นสวนสัตว์แล้วครับถ้ามีหนูมีนกนี่ก็คือจะกลายเป็นสวนสัตว์แล้วนะครับทุกคนเพราะปลาเยอะมากเรามาดูห้องที่ติบอกเลยว่าเป็นความลับซึ่งติแบบมันแทบไม่อยากเปิดเผยให้ใครห้องนี้คือห้องเก็บคลังขนมต่างประเทศขนมในอนาคตที่ติจะมาทำคลิปต่างๆอยู่ที่ห้องขนมต่างประเทศนะครับที่ติเนี่ยเก็บใช้คำว่าสะสมนะถามว่าสะสมแล้วพี่กินไหมกินครับกินแต่ว่าก็จะเอามาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนั่นแหละครับคือมันเยอะมากๆเยอะแบบกองทับถมกันจนบางทีติก็ลืมว่าติมีตัวนี้ไปแล้วนะครับเวลาติเจอขนมแปลกๆขนมมันจะแพงหรือถูกไม่รู้ว่าแต่ตินึกถึงคนดูก่อนเลยว่าฉันต้องซื้อมาเก็บไว้ก่อนฉันต้องมีไว้ก่อนเพื่อที่จะเอามาทำในคลิปในอนาคตนะครับมงลงเลยจ้า อันนี้ก็เป็นห้องขนมนะติเรียกว่าห้องขนมเลยแล้วกันเพราะว่าก็จะมีขนมเยอะแยะมากมายนะครับที่เป็นแบบอยู่ในตู้โชว์ทุกอันนี้นะครับก็เอาไว้เตรียมทำคลิปเหมือนกันครับทุกคนแล้วก็พวกอ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นมงกุฎต่างๆที่อยู่ในคลิปตู้นี้นะครับก็จะเป็นพวก สีผสมอาหารแป้งน้ำตาลอะไรเงี้ยครับผงวุ้นเนาะก็จะใช้บ่อยๆนะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบกระจุกกระจิกที่ใช้บ่อยมากที่ทุกคนเห็นในคลิปก็จะเป็นแบบถ้วยชามจานอะไรเงี้ยครับแก้วนะครับแม่พิมพ์นะครับแล้วก็ นี่อันนี้ก็จะเป็นฉากสีซึ่งมีแทบจะทุกสีแล้วนะครับ ใน EP แรกที่ติเคยทำไปเมื่อปีที่แล้วนะครับติไม่เคยรีวิวห้องครัวห้องน้ำเพราะว่ายังไม่ได้ทำนะตอนนั้นคือยังเป็นห้องครัวเก่าๆตอนนี้เราได้ทำแล้วนะครับก่อนมาดูห้องครัวเรามาดูโต๊ะกินข้าวกันก่อนเลยครับนี่ก็คือโต๊ะกินข้าวที่บ้านติเองนะครับทุกคนก็จะเป็นโต๊ะที่เราทานข้าวกันในครอบครัวเนี่ยแหละครับแล้วก็เวลาแบบญาติๆพี่น้องมานะครับหรือว่าทีมงานมาเนี่ยก็จะมานั่งทานกันตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็โซนถามว่ากินข้าวเสร็จทำอะไรต่อครับทำงานครับทานข้าวเสร็จเราต้องทำงานนะครับนี่ทุกคนไม่งั้นเราจะไม่มีข้าวกินกันทุกคนก็จะเป็นโซนที่พ่อกับแม่ตินะครับจะมาแพ็คของกันนะสต็อกนะครับขันตีเยลลี่ตาพี่กรอบสไลด์พวงองุ่นนะครับแล้วก็ของที่กำลังจะเปิดตัวใหม่ๆนะครับก็จะอยู่ในนี้นะครับมีทั้งแบบของที่ต้องมา test แล้วก็กล่องเฮ้ยพี่ติตอนนั้นหน้าบ้านพี่มีแบบร้องเพลงนะนี่ทุกคนและดูเครื่องเสียงของคุณพ่อของตินะครับทุกคนอลังการมากแก birthday สั้น Happy birthday to สนุกสนานนะครับเวลานั้นก็จะเขาเรียกว่า relax นะครับหลังจากทำงาน ครับตอนกลางวันตอนเย็นอะไรเงี้ยกินข้าวกินน้ำพริกนะครับในตู้น้ำพริกเต็มเลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางล้างจานนะครับแล้วก็จะเป็นทางไฟห้องครัวทีนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยหลายคนจะบอกอุ้ยพี่เตาอบหรอหรืออะไรเปล่านะครับอันนี้จะเป็นที่ถ่ายเป็นแบบว่าถ่ายฉากข้างในก็จะขาวๆสวยๆแบบนี้เนาะอันนี้นะครับที่คุณพ่อติดทำนะครับก็จะเป็นหางนางเงือกนะครับที่ทำไว้แบบว่าเตรียมที่จะประกบฟินนะครับเป็นฟินหางที่ทำเองนะเรียน อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่า ตู้เสื้อผ้าของทางตินะครับ ตอนนี้ห้องคือติทำบ้านข้างในเป็นสีขาวทั้งหมด เพื่อให้ดูว่ามันรู้สึกแบบโล่งคือบ้านกว้างแล้วโล่งแล้วก็ให้โล่งเข้าไปอีกนะครับ จะได้ดูแบบโล่งใจสบายใจไม่อึดอัดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำแบบทั่วไปธรรมดานะครับ ทุกคนไม่ได้แบบมีอะไรก็จะเป็นโล่งๆแล้วครับเพดานสูงๆนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำประมาณนี้ที่ไม่ได้โชว์มากเพราะว่าแบบห้องน้ำเราไม่ได้มีแบบอ่างสกูชี่อะไรขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้นครับ แล้วก็หลังจากห้องน้ำนะครับ เราก็จะเข้ามาที่ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เราต่อเติมขึ้นมาเพิ่มอีกนะ3 4 5ตอนนี้เป็นประมาณ9ถึง10 ห้องอยู่นะครับ ก็จะเป็นโซนแต่งตัวของพ่อแม่นะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นความภูมิใจของติ๊กมากๆนะครับ คือได้มีโอกาสนะครับได้แบบทำห้องแอร์ให้กับพ่อกับแม่แล้วนะครับพ่อแม่ก็จะนอนกันที่นี่นะครับ แล้วก็ดูทีวีดู Netflix แกพ่อแม่ฉันดู Netflix สบายใจแล้วเรานะครับจะมาขอพรกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็ให้พรกับคนดูทุกคนในวันเกิดของตีนะครับ แล้วก็มาเป่าเค้กวันเกิดสุดอลังการพร้อมกันนะครับ